Muck around, waste another mile now. Muck around, waste another mile now. Give me that thing, give it my friend, give me good, good times around the bend. I'll stay forever. Give me that thing, give it my friend, give me good, good times around the bend. I'll stay forever.
คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมในอุดรธานี หลายคนคงจะนึกถึงเสี่ยต้อยติ่งเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ก็เพราะท่านเป็นเจ้าของโครงการนิคมอุตสาหกรรมสีเขียวบนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ และวันนี้ทางทีมงานได้รับเกียรติจากท่านให้เข้าเยี่ยมชมคฤหาสน์สุดหรู ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 500 ล้านบาททีเดียวค่ะ หลายคนคงเคยเห็นแต่รั้วภายนอก วันนี้ล่ะค่ะ จะได้เห็นว่าภายในเลิศหรูขนาดไหน
ค่ะคุณต้อยสวัสดีค่ะโอ้โหออกมารับเองเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
วันนี้ขออนุญาตเข้าเยี่ยมบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับขอบคุณ
ขอคล้องเข้าไปเลยดีกว่านะคะ โอ้ อลังการมาก เสี่ยต้อยค่ะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยบ้านต้อยติ่งเนี่ยไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาดูขนาดนี้เนี่ยรายการมาดามไลฟ์รู้สึกแบบว่าต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเข้ามาบรรยากาศในบ้านตอนแรกนึกว่าเข้าวัง <laughs> เหมือนมากเพราะอลังการมาก
บ้านครับบ้าน บ้านครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะสิ่งที่สะดุดตาเหมยมากๆเลยก็คือตัว chandelier ตัวนี้ chandelier ตัวนี้มันสวยมากแล้วมันใหญ่อลังการอยู่ตรงกลางของบ้านเลยได้มาจากไหนคะเสี่ยต้อย
ได้มาจากเชโกครับทางโรงงานทางเชโกเขาเป็นคนมาออกแบบแล้วก็ตลักก็มาประกอบที่นี่ฮะ
มาหลังจากบ้านหลังนี้เสร็จหรือว่าออกแบบพร้อมๆกับบ้านหลังนี้คะ
ออกแบบพร้อมๆกับบ้านหลังนี้เลยครับ
เหรอคะอันนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นนะ
ครับ
I wish I lived in the golden age, giving it up.
อันนี้เป็นห้องทำงานของผมครับ
อ๋อค่ะสิ่งหนึ่งซึ่งเข้ามาในห้องนี้แล้วเหมือนสะดุดนอกจากความใหญ่โตอลังการแล้วก็ความโอดโถงของห้องนี้ก็คือภาพที่เสี่ยต้อยกำลังรับสิ่งของพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มาที่ไปของภาพนี้ค่ะ
อันนี้ผมเป็นกรรมการของมูลนิธิชัยพัฒนา
ค่ะ
นะครับซึ่งได้รับโล่พระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ที่สวนจิตรลดาครับ
เหรอคะกี่ปีมาแล้วคะ
ครับ ตั้งแต่ปี 2525 ครับ
ภาพนี้31ปีแล้วแต่ว่าภาพก็ยังในรูปกับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะคะยังดูหนุ่มเหมือนเมื่อ31ปีที่แล้วเลย
ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวห้องต่อไปเดี๋ยวผมเชิญคุณเหมยไปดูห้องรับประทานอาหารนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
I wish I lived in the
ห้องนี้หรือเปล่าที่คนเขากล่าวขานถึงห้องรับแขก16ที่นั่งห้องนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งสะดุดอีกเหมือนกันนั่นก็คือตัว chandelier ตัวนี้อะค่ะมาจากเชโกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจากเชโกเหมือนกันครับวัสดุนี้ทำจากทอง 24K ครับ
ค่ะ
ทั้งโซ่แล้วก็ทั้งก้านเนี่ยเป็นทอง 24K ทั้งหมด
ค่ะสวยมากๆเลยอะค่ะ
โต๊ะตรงนี้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับแขกที่จะมาทานอาหารที่นี่นะครับ
ค่ะ
จะมีปุ่มกดนะครับทุกท่านเลยครับจะกดปุ่มได้แล้วมันจะหมุนเองเลยเองนะครับจะหมุนอาหารมาได้อะไรได้จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีปุ่มกดทุกที่สำหรับมีทุกที่ที่นั่ง
โอ้มันเก๋มากมันบอกว่าสมเป็นเสี่ยต้อยจริงๆเนาะอะไรแบบเนี้ยเล็กๆไม่เสี่ยต้อยไม่ทำนะเล็กๆอะต้องใหญ่ๆนะ
เล็กก็ทำอยู่นะครับ
<laughs> เล็กก็ทำอยู่ใช่ไหมคะเราไปดูห้องอื่นกันต่อ
เล็กก็ทำครับ
บันไดสวยมากเลยค่ะเสี่ยต้อยบ้านหลังนี้ใช้ระยะเวลาการสร้างกี่ปีคะ
ครับ 4 ปีกว่าครับ
4 ปีเลยเหรอคะ แล้วถามจริงๆว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เห็นบอกเป็น3หลังอยู่ในหลังเดียวกันเนี่ยอยู่กันกี่คนคะ
อยู่กัน2 คนครับ
โอ้โหเห็นรูปนี้แล้วสะดุดเลยต้องถามค่ะเสี่ยต้อยค่ะรูปนี้มันเป็นภาพที่ใหญ่แล้วก็อยู่มุมหัวบันไดพอดี
รูปนี้
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพระราชทานธงประจำรุ่นของลูกเรือชาวบ้านเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
2521 ที่วิทยาลัยพละศึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ ลงนั่งแล้วก็นั่งแล้วก็ท่านก็ถาม
เหรอคะ
ว่าเธอเป็นคนจังหวัดไหนแล้วมาทำมาหากินอะไรที่อุดร
ค่ะ เหรอคะอารมณ์ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้น
ตอบถูกไหมคะว่าคนจังหวัดไหนตอนนั้นน่ะ
ตอบถูกครับ
ตอบถูกใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่ได้ใช้ราชาศัพท์
เนาะตอนนั้นเราก็คงตื่นเต้นเราใช้ไม่ทัน
ก็ ตื่นเต้นครับพูดไม่ออกครับใช้ไม่ทัน
ค่ะ มันเหมือนแบบว่าคงจะแบบว่าพูดไม่ออกเลยอะตื้นตัน
ครับ ครับตื้นตันมากเลยครับ
นะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะน้อยรายการนะคะที่จะได้เข้าชมบ้านต้อยติ่งเหมือนรายการ Madam Life ค่ะช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงผู้ชายที่ชื่อเสี่ยต้อยติ่งแห่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ